สบายดีเลยก็สวัสดีเด้อพี่น้องปลอดภัยสุขสุขคตเนานะอ่ะมื้อนี้ก็มีแต่ไปชิลเลอร์พี่น้องเลยมื้อนี้กอยูเ่เฮนะือนเนาะเพราะว่ามีไอ,อ้อูอน้องเพิ่น่เสียพี่น้องเลยทางพอดาวเพิ่นเสียเนาะมื้อนี้ก็กเลยมาเฮือนเพินนะ่นเนาะมาช่วยเวียกช่วยงานพี่น้องเลยตอนนี้กัเวลาประมาณตีหนึ่งเนาะหรือว่าหนึ่งโมงกลางคืนเนาะ ตอนนี้กะกำลังสิกขาซัดเพื่อตอนฮับแขกพี่น้องเลยพอแสดงความเสียใจนำรอบครัวเพิ่นเนาะทางพ่อดาวเพิ่นเสียมินี่พี่น้องเลยตอนนี้กะกำลังสิกขาควายนะทุกคนนะเมื่อวานนี้กะขาไปแล้วยสองเนาะเหลืวลมื้อน,นี้กะสิกขาซัดอีกหนึ่งโตเนาะควายตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กะเวลาบา่ายโมู่คักควายเพื่อกะเกี่ยม,มา

ส่วนผู้หญิงแมนเพิ่นสิกาเกียบนึงเข่านะคนะนึ่งแต่แต่บ่ายโมงคือกั้นเนะาะแผนกนึงเข่าก็ากะเกียบมีนองเลย สำหรับแผนกนึ่งเขา่าเป็นเข่าชิ้นนึงไปเรื่อยๆเนาะซุกแล้วกันนึ่งอีกซุกแล้วกันนึ่งต่อเรื่อยๆเพราะว่าเขาน้ำลายพี่น้องเคโบดีด้วยเนาะ ตำรวจชาใครเวทระกอยจัดกัรใกรจะคอยชัดตำรวจชาชีดรวมตำงานจะไรก็ตำรวจชา สำหรับภาษาที่ใช้ในการสื่อสารภาษาบูเดพี่น้องเอ้ยเป็นภาษาลาวคือกันแต่ว่ามันเป็นภาษาท้องถิ่นเนาะแต่ละเขตสิแตกต่างกันพี่น้องเอ้ยต้อมไเอทเดอร์หล่กอดก็จากหล้วก็ไม่หนเลยาขันวี้หรอมาสมอยู่ห้องตับงไว้คนทำตั้งท่านปั้นได้ขันวีอยู่ขันวี้รีบาน เันไง่เาะรชตอด่างประเทศไน้อกอ่ะยไขันตไปนะนีอาลงอรบันบ ตอนนี้กำลังครัวซัดนะทุกคนนะตอนนี้ก็เวลานักสิบแปดสามสองโมงเนาะสองโมงปลายทุกคนเลย ตองมุกลางคืนเนาะเลด้มาเปียเปียต้องมีกำลังล้างให้สะอาดด้วยการขวบซัดมัลเล่ภายในกลางคืนนีเนาะนี่เมนวัยรุ่มในบ้านพี่น้องเลยอันน้สิบกว่าปีเนาะโดยเป็นวัยรุ่มกับเมนเนาะ

อ่าสำหรับแผนกเอ็ดกินมแมนสิเฮดลวกนะทุกคนนะบอ่ออว่าจะเป็นเคยไปในเฮือนอลไรก่ราซาวนมในบ้านเนาะเพ็รขดมาเลยพี่นุ้ยแต่แแตละแผนกนาะคือแผนกอ่า เป็นลาบครับเันนี้ต้มเนาะไม่ว่าแกงแกงกระดูกแกงซีนนีเมนค่นี่แกงซีนพี่น้องเลยหม้อกระซีห,หม้อใหญ่เนาะเพื่อตอนทับแขกมามืหอนี้เนาะตอนนี้แขกกำลังเริ่มทะยอยเข้ามาพี่น้องเลยแขกน่ารักถ่ายไล่หวานเนาะ อันนี้แมนสาวนุม่มมากไหมหนูวบว่าผู้หญิงผู้ชายสวยกันงอเขา่างอผ่อาเข่าแขกกะเจ้ามาในงานเนาะสำหรับเมนูเฮากะซีมีลาบแลกกะมีแจวแลวกกะซีมีแกงเน,นี่พี่น้องเลยอานอกจากลาบแล้วก็สิมีตำมหุ่นพี่น้องเลยทางผู้สาวเพิ่นก็ได้ตำมะหุ่นเนาะ ตามมะฮงใส่มะกอกพี่เนอะเอยโคตรแซ่บเบิ่งแล้วเป็นตากินเนาะตาลบเหรอ ตอนนี้กับเวลาบ่ายโมงเนาะสิบสามโมงไปลายเนาะตอนนี้แค่คนเข้ากะลงมาจากเฮือนเนาะเผื่อ ออกไปโคกพี่น้องเลยออกไปทรงดวงวิญญาณของอันพ่อดาวเปนนาะ ห่อแหงแล้ว,วไทยอ่ะจื้อคนนะคตนลายพี่น้องเลยอันนี้ด้านหลังของพวกเฮาเนาะส่วนด้านหน้านี่จะสูง<อ>ประมาณนี้เนาะคนลนะลายเทลายว่าด้วพี่น้องเลยเพราะว่าจะเป็นย่างอากาศอีรถทั้งวัยรุ่นทั้งผู้เฒ่าเนาะ ออกไปปลาสาทนะทุกคนนะสำหรับปลาสาบ้านเฮานี่กับโบกายอยูเนาะประมาณซาเดอซาเดอแปดร้อยเมตรประมาณนี้นะตอนนี้กำลังส่งดวงยิ้มดวงวิญญาณของพ่อดาวขึ้นสวรรค์น,นะทุกคนนะแต่เพิ่นกาชิใสแบบทันสมัยนะทุกคนว่างชิใสบอลไฟเนาะอยูในใสในการจูดเนาะ จูดดอกแรกถือว่าโบได้ฝนนะพอนีก <Okay. S 1> ถือว่าโบติดเนาะมันบสมาธิไม่ได้เนาะจนได้จูดครั้งที่สองจึงได้ฝนเนาะครั้งที่หนึ่งถือว่ามันดับผาแล้วนี่ตอนนี้กาลังดับอยู่พี่น้อยกระจุดอีกครั้งที่สองถือว่าโอ้โบธรรมดาเนาะทางแรกถือว่าจูดโบได้เลยคั้งที่สองจึงสมารถจูดได้ 不大碍。<noise> <noise> <noise>